วัสดีครับ
บไฟเย็นพบประชาชนนะครับ
ตื้อดื้อดื้อตื้อ
เออ
ครับ
ผมจอมไฟเย็นครับ
ผมพอร์ตไฟเย็นครับ
อ่า
วันนี้ก็คงอาจจะไม่ได้พูดถึงชาวนานะครับ เพราะว่าพูดไปแล้ว
เฮ้ยเสียงคนเป็นหวัดนะคุณพอร์ตเสียงคนเป็นหวัดนะ
ก็ นิดหน่อยครับช่วงนี้
โอเคครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ
สงสัยจะเป็นเพราะผลกรรมที่ไปพูดถึงในหลวงในทางไม่ดีนะครับ
คุณโดน
คุณอยากหายไหมคุณอยากหายไหม
ก็เลยเป็นหวัดเลย
นรกกินคอแล้วเนี่ย
ครับ
คุณไปสนามหลวงหายเลย
ไปถวายว่า
ครับ เนี่ยสนามหลวงก็อยู่กับเราไปแล้วครับ
ไปอาศัยพระบารมี
ไปตรงเต็นท์พยาบาลไม่ใช่หรอ
พระบารมีของลุงสนามหลวงครับ <laughs> วันนี้ก็ มี status นะครับของอาจารย์สมศักดิ์นะครับ สดสดร้อนๆเลยครับคือ
ยังไงครับยังไงวันนี้
พี่ขุนทองก็คงจะรู้แล้วนะครับก็พี่ขุนทองอาจจะต้องชี้แจงอีกรอบในรายการนี้ด้วยนะครับเนี่ย
อ่า
อาจารย์สมศักดิ์ก็ได้วิจารณ์ถึงเกี่ยวกับ รายการเมื่อกี้นะครับของเราก็คือที่คุณชูพงษ์ถี่ถ้วนนะครับได้โฟนอินเข้ามาพูดคุยในรายการก็มีประเด็นหนึ่งที่คุณชูพงษ์เลสขึ้นมาก็คือ
ครับ
ครับ
บอกว่า ในหลวงภูมิพลไม่ต้องการให้พระบรมขึ้นเป็นกษัตริย์และ
อันนี้ผมหยิบขึ้นไปถามเขาเอง
อ๋อ
ก็คือตั้งคำถามไปถาม
ผมตั้งคำถามไปถามเขาละอาจารย์แกไม่รู้สิแกไปฟังตอนไหนไม่รู้กลายเป็นว่าผมไปไปออกกับเขาผมเอาประเด็นที่เป็นข่าวลือในแวดวงที่มันซุบซิบซุบซิบอะ
อ๋อ อ๋อ
ผมเอาประเด็นตรงนี้ไปถามอาจารย์ชูพงษ์
อ๋อ
โอเค
โอเคก็คือ
แค่นี้แหละไม่มีอะไร
จำลองคำถามไปถาม
คือที่มาก็คือพี่ขุนทองได้ รับข่าวลือตรงนี้มาก็เลยเอาไปถามคุณชูพงษ์ว่าคิดยังไงกับข่าวลือนี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
ก็คือเรื่องข่าวลือที่ว่าในหลวงภูมิพลไม่ต้องการให้พระบรมขึ้นเป็นกษัตริย์และสั่งเสียเปรม
มันจริงหรือเปล่า
และองคมนตรีให้หาทางล้มพระบรมให้พระเทพขึ้น
กลายเป็นว่า
ลักชูผมก็พูดอ้าไปถึงสามคนที่คุยต้องทำให้รัชทายาทหายไปแล้วก็อ้าไปถึงตรงนั้น
อ๋
อ๋อจากวิ
แค่นี้ไม่มี
อ
กิลีก
อะไรไม่มีอะไรผมไม่ได้มโนผมแค่เอาข่าวลือมาถาม
ครับ โอเค ก็เป็นการชี้แจงของพี่ขุนทองนะครับว่า
ครับผมครับผม
ถ้าอาจารย์สมศักดิ์ได้รับฟังอยู่นะครับก็
อาจารย์สมศักดิ์อาจจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็
ครับ โดยส่วนตัวผมก็ยังรักและเคารพอาจารย์เสมอครับ
ครับก็คือทาง
ครับครับ
พี่ขุนทองไม่ได้เชื่อเรื่องตรงนี้แต่ว่าได้ยินข่าวลือมาเลยเอามาถามคุณชูพงษ์นะครับ
ครับผม
แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าในรายการคุยอะไรบ้างเพราะว่าตอนนั้นผมกินข้าวก็ว่าไป
เป็น ในรายการ 80% เป็นเนื้อหาที่ผมเอาคำถามที่มาจากข่าวลือแม้กระทั่งคำถามที่ ผู้พันสู้จัดรายการพูดผมเอ่ยถึงเลยว่าจริงหรือพระบรมกุมอำนาจกองทัพได้หมดแล้วผมยังเอามาถามอาจารย์ชูพงษ์เลย
ก็คือถามอย่างรอบด้านว่าเจอข่าวอะไรมา
ผมเอาข่าวที่นักจัดรายการใต้ดินต่างๆมาถามอาจารย์ชูพงษ์ด้วยซ้ำไป
แล้วอาจารย์ชูพงษ์ตอบไงครับ
เขาก็ตอบไปตามเรื่องตามราวของแก
ผมไม่ทราบ
เขาก็ตอบสไตล์ชูพงษ์ไง
ก็เขาตอบเห็นด้วยกับข่าวลือนี้ไหมหรือยังไง
อ๋อ
ผมก็ให้แกวิเคราะห์ไงฮะผมถามแล้วก็เป็นเรื่องของแกที่ต้องวิเคราะห์ไง
คืออาจารย์สมศักดิ์แกไปเข้าใจว่าเมื่อไม่กี่นาทีก่อนในรายการสดการสนทนาระหว่างคุณขุนทองกับคุณชูพงษ์ถี่ถ้วนเพิ่งยืนยันว่าในหลวงภูมิพลไม่ต้องการให้พระบรมขึ้นเป็นกษัตริย์
นั่นแหละ ตกลงยืนยัน คุณชูพงษ์ยืนยันใช่ไหมครับเขาเขียนว่าคุณชูพงษ์ยืนยัน
ก็เรื่องของชูพงษ์นี่ไม่ใช่เรื่องของผม
คือคุณชูพงษ์ยืนยันแต่พี่ขุนทองเป็นคนถามเฉยๆ
แต่ว่าพี่ขุนทองแค่ถามเฉยๆ
ใช่ใช่
เอาเนื้อหาของไอ้ที่ว่า
ข่าวลือ
มีกระแสอะไรพวกนี้มาถาม
ครับ แต่ว่าการที่อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าคุณขุนทอง
ประเภทว่า
เอออด้วยเห็นด้วยนี่ก็คือไม่ได้เห็นด้วยใช่ไหมครับ
คือแกไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นไงว่าทำไมผมถึงถามแบบนี้ผม
โอ้ ย
โอเค
บอกเลย
อ่าอ่า
ก็คือ
เช่นว่าพระบรมทำไมต้องบินด่วน เป็น
อืม
ก็คือเป็นข้อสงสัย
กษัตริย์แล้ว ประเภทว่าเป็นกษัตริย์แล้วทำไมยังต้องไปส่งลูกเข้าโรงเรียนที่เยอรมนีอีกอะไรทำนองเนี่ยผมก็ยกมาถาม
นั่นแหละ เข้าใจก็คือมีข้อสงสัยหลายอย่างที่เราก็
ครับ ใช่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 
อยากจะถามในหลายแง่มุมของสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราเห็นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็ขอบคุณคุณพ่อนะที่หยิบยกประเด็นนี้
โอเค
อืม
มาแก้ต่างครับขอบคุณครับเชิญต่อฮะ
ก็เป็นการแก้ต่างแล้วนะครับก็อาจจะข้ามประเด็นนี้ไปนะครับก็ไปคุยประเด็นอื่นต่อนะครับก็หวังว่าอาจารย์สมศักดิ์ฟังอยู่จะมี
มีความรับผิดชอบกับการกล่าวหาหน่อยนะครับ
อะไรก็ คือไม่ใช่
เอ้ยอย่าไปเอาอะไรไม่ใช่
เอาไม่ใช่ครับ
ก็อาจจะ
พอแล้ว
อย่างนั้นด้วยถ้าเกิดคิดว่าเป็นการกล่าวหาก็ลองมาถกเถียงดูในซีบอกนะครับว่า
อ่าใช่คือจริง
ได้ฟังมายังไงก็ผมไม่ทราบนะครับตรงนี้เพราะผมไม่ได้ฟังจริงๆก็เห็น
ๆครับ
status อาจารย์แล้วก็เราก็มาถามทางตรงนี้ก็
ครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่ได้รู้กันนะครับ
ครับ
ครับผม
ซึ่งก็จริงๆแล้วเราก็ยินดีนะครับเราถูกวิพากษ์ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นสถานีที่เป็นสาธารณะอยู่แล้วนะก็ยังไงแต่ว่าถ้าวิพากษ์กันแล้วถ้าอันไหนมันคลาดเคลื่อนยังไงขอความรับผิดชอบนิดนึงนะครับก็ถ้า
ครับ คือถ้าเป็น
<laughs> ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่น
งั้นพูดต่อใน status อาจารย์สมศักดิ์เขาบอกว่าถ้าเกิดในประเด็นแบบนี้นะครับก็คือในความเป็นจริงแล้วก็ ทางที่อาจารย์สมศักดิ์บอกก็คือ ในหลวงภูมิพลเป็นคนเดียวที่มีอำนาจสมบูรณ์ในทางกฎหมายมีบารมีมหาศาลที่จะยกเลิกการเป็นรัชทายาทของพระบรมที่ตัวเองก็เป็นคนตั้งเองเป็นคนเดียวที่จะปลดพระบรมและตั้งคนอื่นเป็นแทนโดยที่พระบรมไม่สามารถทำอะไรได้ เรื่องอะไรที่ในหลวงภูมิพลถ้าเกิดไม่ต้องการให้ขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยให้พระบรมขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ย จะต้องสั่งเสียคนอย่างเปรมหรือองคมนตรีด้วยซึ่งพวกองคมนตรีพวกนี้ไม่มีอำนาจทางกฎหมายและไม่มีบารมีเท่าในหลวง คือห่างชนิดเทียบกันไม่ได้ให้เป็นคนจัดการในเรื่องแบบนี้ซึ่งมันยากมาก แทบทำไม่ได้ด้วยถ้าเกิดอย่างนั้นตัวเองก็ต้องทำเองเนี่ยการที่ในหลวงทำจริงๆก็คือตั้งรัชทายาทคือพระบรมเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในหลวงไม่ต้องการให้พระบรมขึ้นเป็นตรงนี้ก็ปลดรัชทายาทตั้งคนใหม่ทำไมไม่ทำก็แสดงว่าในหลวงภูมิพลต้องการให้พระบรมเป็นกษัตริย์คนต่อไปนั่นแหละ
เอาแล้วในทางตรงข้ามคำถามว่าจนสวรรคตแล้วยังไม่ได้แต่งตั้งขึ้นแทนตำแหน่งในขณะที่ตนเองปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แล้วถ้าตามกฎหมายเนี่ย คุณต้องแต่งตั้งถูกไหม
ครับอันนั้นก็ไม่ทราบครับอันนั้นผมก็ไม่ทราบ
อันนี้ก็เราก็แย้งว่าอ้าว
เราไม่สามารถทราบได้ว่าในหลวงคิดยังไง
ถ้าคุณตีความว่าการตั้ง ถ้าคุณตีความว่าการตั้งว่าอย่างนั้นคือเจตจำนงนี้แต่การไม่ตั้งเป็นตำแหน่งแทนตัวขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้คือ
เขาอาจจะคิดว่าเขา
มันก็ตีความได้ถูกไหมล่ะแต่ว่าคือแล้วก็สรุปคืออะไร
คิดว่า อันนี้ผมคิดของผมนะคือในหลวงคิดว่าเขาเอาอยู่
เอาอะไรอยู่
ก็เขาคิดว่าถ้าเกิดพระบรมขึ้นอาจจะเอาไม่อยู่ไง ก็คือคิดว่าถ้าเกิดตัวเองยังมีชีวิตอยู่ก็อยู่ก่อน
เอาตกลงเขาอยากให้หรือไม่อยากให้
อยากให้หลังจากเขาตายไงเขาถึงตั้ง แต่ว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่
ผมว่ามันไม่ make sense นะไอ้เรื่องอยากให้หลังจากที่เขาตอนเขาตายเดี๋ยวตอนหลังเขาตายเขาไม่สามารถจัดการอำนาจของเขาได้ด้วยตัวเองไง
ไม่งั้นเอางี้นะ เอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดเขา ไม่อยากให้พระบรมขึ้นแล้วเขาอยากให้ใครขึ้นล่ะเพราะเขาก็ไม่ตั้งใครเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาตั้งรัชทายาทก็มีความหมายเดียว
ไม่ถ้าเราตีความอีกอย่างว่าถ้าเขาอยากให้ขึ้นทำไมเขาไม่ตั้งตอนที่เขาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แล้ว
ก็ไม่รู้
ก็นั่นไง
ก็มันไม่ใช่ข้อแย้งว่าเขาต้องการให้พระ
เพราะไม่ถ้าสมมติ
ไม่ใช่คือไอ้คำถามนี้ก็คือ
อีกทางหนึ่ง สมมติฐานไปอย่างนั้นได้
ไอ้คำถามคุณก็คือไอ้คำถามตอนแรกมันคือไม่ต้องการให้พระบรมขึ้นต้องการให้พระเทพขึ้นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆทำไมไม่ตั้งพระเทพตอนที่เขามีชีวิตอยู่ด้วยล่ะ
ไอ้เรื่องตั้งให้ประเทศขึ้นไม่มีทางไปได้อยู่แล้วเพราะว่าตราบใดที่ตำแหน่งยังค้ำกันอยู่อย่างนี้พระเทพไม่มีทางได้ขึ้นถ้าเสียพระบรมยังอยู่
ไม่ใช่ถ้าเกิดในหลวงยังอยู่ตั้งได้ครับในหลวงสามารถปลดพระบรมแล้วตั้งพระเทพขึ้นโดยที่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่ได้ครับ
ก็ทำไม่ได้อยู่ดีในทางปฏิบัติครับ
ได้ครับ
ทำไม่ได้อยู่ดีในทางปฏิบัติยกเว้นพระบรมจะเสียชีวิต
ทำได้ครับ ทำได้ครับ ทำได้ครับ
ทำไม่ได้ครับ
ในหลวงทำได้ครับ
ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วครับ
ไม่ใช่ผมก็คุณแย้งผมตอนที่ในหลวงมีชีวิตอยู่เมื่อกี้อยู่หยกๆเลย
ตอนอยู่ก็ทำไม่ได้มันผิดราชประเพณี
ผิดยังไงครับ
แต่งตั้งคนที่เป็นน้องที่เป็นผู้หญิงโบราณประเพณีจะไม่มีการแต่งตั้งผู้หญิงเป็นกษัตริย์
ทำไมจะทำไม่ได้ถ้าเกิดในหลวงจะทำทำไมจะทำไม่ได้
ก็ถึงได้บอกว่า แต่ถ้าทำได้ทำไมไม่ทำแต่แรกเลย
ก็เขาไม่ทำไง
ก็นี่ไงเขามันทำไม่ได้
ไม่ใช่ทำไม่ได้เขาไม่ทำคุณคิดว่าเขาทำไม่ได้จริงๆเหรอผมถามเขาคุณคิดว่าเขาทำไม่ได้จริงๆเหรอ
มันผิดราชประเพณี ไม่ได้
ในหลวงจะไม่ทำเหรอ
ยกเว้นว่าสมเด็จพระบรมจะไม่พร้อมทางสุขภาพที่จะขึ้น มีทางเดียวเพราะว่า
ไม่เกี่ยวนะครับ
คุณคิดว่าน้องสาวที่พี่ชายยังอยู่ทั้งคนเนี่ยจะกล้าขึ้นแทนตำแหน่งไหมอะ
ถ้าเป็นพระประสงค์ของในหลวงนะเป็นความต้องการในหลวงนะในหลวงตั้งอย่างนั้นน่ะ ใครจะขัดได้ครับ คิดว่าในหลวงตั้งไม่ได้หรอผมถามจริง
ผมว่ามันไม่
คิดว่าในหลวงไม่มีบารมีไม่มีอำนาจพอจะทำอย่างนั้น
make sense มันไม่ make sense มันไม่ make sense
ไม่ make sense ยังไงครับ
มันผิดราชประเพณีโบราณ
ผิดราชประเพณีเขาจะทำก็ทำได้นะครับ
แล้วทำไมเขาไม่ทำ
ขนาดพระบรมตอนนี้ผิดราชประเพณีเหี้ยๆอะไรทำไมทำได้ครับ
ถ้าเขาอยากทำเขาไม่ทำล่ะครับ ถ้าเขาอยากทำไมเขาไม่ทำก่อนที่เขาจะไม่มีอำนาจแล้ว
เอางี้ดีกว่าถ้าคุณอ้างราชประเพณีตอนนี้เสียที่ผิดราชประเพณีไม่ยอมขึ้นตำแหน่งกษัตริย์นี่ทำไมคุณไม่เอาตรงนี้มาพูดอ่ะถ้าเกิด
อ๋อก็พูดอยู่ตลอดว่าเฮ้ยมันมีปัญหา แต่ว่าถามว่าถ้าคุณตีความ
แล้วทำไมแล้วทำได้ไหมแล้วทำได้ไหมแล้วทำได้ไหมเดี๋ยว
อย่างนั้นผมก็ตีความอีกอย่างได้ไง
แล้วทำได้ไหมพระบรมทำไปแล้วนะครับทำไมทำไม่ได้ครับ
แต่ไปฟันธงไม่ได้คุณไปฟันธงไม่ได้ว่าเป็นความต้องการของในหลวงว่าต้องการแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดต้อง
แล้วคุณไปฟันธงได้ไงว่าในหลวง
ผมไม่ได้ฟันธงผมบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเผื่อทางเลือกไว้สองทางไม่ใช่ไปฟันธงว่าคุณไปเชื่อทางนั้นได้ทางเดียว
แต่ที่แน่นอนที่สุดคือในหลวงตั้งรัชทายาทไว้คนเดียวคือพระบรม
แน่นอนอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วเราไม่ได้เถียงกันเรื่องนั้นเลย
อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วไง เพราะนั้นจะบอกว่าในหลวงต้องการให้ล้มพระบรมเอาพระเทพขึ้นแล้วจะตั้งรัชทายาทไปทำเหี้ยอะไรครับถามจริง
ผมไม่ได้ไปยืนยันอย่างนั้นแบบคุณชูพงษ์นะซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดมันก็มีอีกมุมที่เขาสามารถตั้งคำถามได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาต้องการแบบนั้นทำไมขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้แล้วเขาไม่ตั้ง
ก็ตั้งคำถามได้แต่ปัญหาคือ ตั้งคำถามได้แต่ปัญหาคือในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้
ก็ในความเป็นจริงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ตั้งตั้งแต่ตอนที่เขายังมีสติสัมปชัญญะครบ
แล้วทำไมเขา
ถ้าเขาต้องการประสงค์อย่างนั้น
ต้องลงจากตำแหน่งตอนที่เขามีชีวิตทั้งที่เขาอยากอยู่ในตำแหน่งต่ออ้าวเข้าใจป่ะในหลวงอยากอยู่ในตำแหน่งต่อเข้าใจป่ะ อันนั้นคือความต้องการในหลวงคืออยากอยู่ในตำแหน่งต่อไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะให้พระบรมถ้าเขาไม่อยากให้พระบรมเขาไม่ตั้งรัชทายาทเขาตั้งแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ตายไปแล้วก็ตามนั้น
ครับก็ตามนั้นก็ต้องเป็นเรียงตามลำดับอยู่ดี
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในหลวงภูมิพลยังมองว่าตัวเองเขาเรียกว่ามีบารมีมากพอที่ทำให้ประเทศยังเป็นแบบนี้อยู่ได้ถ้าเกิดพระบรมขึ้นมาแทนยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเขาตายไปแล้วก็ช่างแม่งก็ตายไปแล้วไงแต่ว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็กังวลไงเขาก็คิดว่าตัวเองอยู่ต่อก็ดีกว่า
คือเราสันนิษฐานได้ทุกทางนั่นแหละแต่ว่าเราไปฟันธงไม่ได้เพราะมันไม่เกิดขึ้นสักอย่างนะ
ก็ในหลวงไม่ยอมสละราชอ่ะ
ก็ไม่เกิดขึ้นสักอย่างถูกไหมล่ะ
ก็ในหลวงไม่ยอมสละราชคิดได้ยังไงอ่ะคิดได้อย่างเดียวอ่ะ
ก็ใช่ไง ดังนั้นมันก็ไปได้สองทางถ้าไม่ยอมสละราชแสดงว่าเอ้ยคุณตั้งไว้แล้วแต่ว่าให้เป็นไปตามนั้นหลังจากที่เขาเสียชีวิต
ก็ใช่ไง
ใช่แต่ว่าอีกทางหนึ่งถ้าคุณมีเจตจำนงเดิมว่าต้องการตั้งขึ้นเนี่ยเหมือนตอนปีที่ตั้งพระบรมขึ้นตำแหน่ง
ก็ใช่ไง เออ
ในขณะที่คุณปฏิบัติหน้าที่ไม่ไหวแล้วตอนที่ทำ CCRT แล้วยังมีสติหน่อยเนี่ยคุณต้องตั้งแล้วถ้าคุณต้องการเจตจำนงเดิมนะถูกไหม
ก็เขายังคิดว่าเขาเอาอยู่
ก็ใช่ไงไม่ใช่เจตจำนงเดิมของเขาไง
เจตจำนงเดิมเขาต้องการตั้งรัชทายาทก็ถูกแล้วแต่ว่าไม่ใช่มีแต่เข้าใจไหมเจ้าใช่เป็นตอนตายไง
ก็ให้เป็นตอนตาย แล้วดังนั้นถ้าเกิดเป็นตอนตายเรียงลำดับตามศักดิ์แล้วพระเทพไม่มีทางได้ขึ้นก่อน
ก็ไม่ได้ขึ้นไงก็ไม่ได้ขึ้นไง
ก็ใช่ไง
ก็เนี่ยที่เถียงกันว่าจะล้มพระบรมพระเทพขึ้นก็ไม่ได้
ไม่มีทาง
ก็ไม่มีทางไง
ก็ไม่มีทาง
ก็ไม่มีทางไง
ก็ไม่มีทาง
แล้วจะเถียงกันทำไมอ่ะ
เถียงกันแค่ว่าทำไมเขาถึงไม่ตั้งในจังหวะที่เขายังมีสติสัมปชัญญะ
ก็นั่นแหละ
ก็
แต่
นั่นแหละเราไม่ได้เถียงคือจริงๆเนื้อหาเราไม่ได้ขัดกันนะแต่ว่าไอ้รูปแบบของการปฏิบัติอะเราบอกเลยว่ามันสันนิษฐานได้ทั้งสองทางแต่ว่าอยู่ที่ว่าข้อมูลแวดล้อมคุณน่ะมันไปบ่งชี้ตรงไหนหรือว่าในอนาคตมันจะเกิดแบบไหนขึ้น
ก็นั่นแหละจบ แต่สิ่ งที่เราพอจะเห็นได้ก็คือ ในกลุ่มขององคมนตรีหรือคนอีกหลายๆคนที่อยู่ใกล้ชิดราชสำนักคือไม่ค่อยชอบพระบรมแล้วก็มีความต้องการอยากให้พระเทพขึ้นอันนั้นเป็นคนรอบข้าง
อืม
ไม่ใช่ในหลวงภูมิพล
อืมใช่
ซึ่งตอนนี้ ก็อาจจะมีความพยายามอย่างนั้นอยู่ก็ได้ที่นักจัดรายการวิทยุอย่างใต้ดินอย่างเราๆอ่ะก็หลายคนไม่ใช่ผมนะหลายคนก็วิเคราะห์ว่า ฝ่ายเปรมก็ขัดกับพระบรมอยู่แล้วตอนนี้มีความพยายามให้พระบรมขึ้นอะไรก็ว่าไปเพื่ออาจจะให้พระเทพขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมีความพยายามอย่างนั้นก็ได้
อืม อืม ขึ้นทั้งคู่ก็ได้อะไรเงี้ย
แต่ว่า ที่อาจารย์สมเจียมพูดอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดพูดว่าต่อให้บอกว่าเปรมหรือใครก็ตามไม่อยากให้พระบรมขึ้นหรือพยายามล้มพระบรมมีเหตุผลมากกว่าที่จะบอกว่าในหลวงเป็นคนต้องการแบบนั้น ถึงกับต้องสั่งเสียให้คนพวกนี้มาทำ คือในหลวงไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแต่คนที่ต้องการน่ะคือพวกนั้นเอง เพราะว่าคนพวกนั้นก็คงจะวิเคราะห์ได้ว่าเนี่ยพระบรมแม่ง เป็นคนที่แบบเนี้ย
ใครกล้าวิเคราะห์งั้นใครกล้าวิเคราะห์งั้นถามจริง
ไม่ใช่ผมหมายถึงคนพวกนั้นเองกลุ่มพวก
นั่นแหละ
ที่ใกล้ชิดน่ะ
เขาวิเคราะห์แล้วเขาทำได้จริงหรือเปล่า
และที่เนี่ย นั่นแหละที่เขาจะทำได้จริงมันอีกเรื่องหนึ่งเขาสุดท้ายแล้วก็อาจจะประนีประนอมแล้วก็ยอมให้พระบรมขึ้นถ้าเกิดพระบรมยังอยู่ใน control ที่พอจะ
จะยังไงก็ตามเขาจะไม่แตกแยกให้คุณเห็นแน่นอน
ไอ้นี่ได้ ใช่เขาจะไม่แตกแยกให้คุณเห็นแน่นอน
นั่นนี่แค่เรื่องเบสิกพื้นฐานว่าจะยังไงก็ตามขัดแย้งหรือจะไม่ขัดแย้งยังไงก็ตามเขาจะไม่ขัดแย้งให้คุณเห็นดังนั้นถ้าภา
เพราะว่า เขาจะไม่ยอมให้ภาพลักษณ์เสียเด็ดขาด
พขัดแย้งจะไม่ยอมให้เห็นคุณจะไม่มีทางเห็นน้องสาวขึ้นก่อนพี่ชายที่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ครับแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเชิญคุณลุงสนามหลวงเลยดีกว่าครับว่าคิดยังไงกับประเด็นนี้ครับว่าในหลวงต้องการให้พระบรมขึ้นหรือเปล่าหรือว่าต้องการให้พระเทพขึ้นหรือใครหรือเป็นยังไงอ่ะ
สวัสดีครับลุงสนามหลวงครับ
ประสบนิกรที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้า รู้สึกตื้นตันพระทัยเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นทุกท่าน มากันอย่างมืดฟ้ามัวดิน บางคนมาย้อมผ้าย้อมสี ทั้งที่สีมันมีตะกั่ว ทิ้งลงแม่น้ำปลาจะตายหากันหมด แต่ทุกท่านก็ย้อมผ้าเพื่อในหลวง อันนี้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าตื้นตันเป็นอย่างมากคสช.ของข้าพเจ้าได้ยืนยันแล้วว่าจะจัดคิว ปัญหาตอนนี้ปัญหาสำคัญที่สุดของประเทศไทยคือการจัดคิว การจัดคิวเพื่อมา ถวายสักการะพระบรมศพ เป็นครั้งสุดท้าย สำหรับวันนี้ วันพรุ่งนี้มาอีกไม่มีใครเขาจำหรอก เราจะจัดคิวให้มีการ เข้าถวาย อาลัย วันละ 10,000 คน เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านปฏิบัติดังนี้ ประเทศไทยมีหมู่บ้านทั้งหมด 74,965 หมู่บ้าน ขอให้ ทุกหมู่บ้าน ไปรวมกลุ่มกัน เป็นกลุ่มหมู่บ้าน กลุ่มละ7หมู่บ้าน สัปดาห์หนึ่งมี7วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง ว่ากันไป แต่ละหมู่บ้านก็จะมีสีประจำหมู่บ้าน แล้วแต่จับฉลาก เป็นกีฬาสี ระหว่างประเทศ ไม่ใช่ระหว่างประเทศในประเทศ แล้วให้แต่ละหมู่บ้านหมุนเวียนกันมา แสดงความอาลัย หมู่บ้านไหนจับได้สีเหลืองวันจันทร์ก็มาวันจันทร์ หมู่บ้านไหนจับได้สีแดงวันอาทิตย์ก็มาวันอาทิตย์ หมู่บ้านละหนึ่งคน หมุนเวียนกันไปเช่นนี้ มิได้เป็นภาระแต่อย่างใด ประชากรไทยมี60 กว่าล้านคน ขอให้จัดชิ้นนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อความมั่นคงสถาพร ของพระราชวงศ์ ถ้าพวกท่านได้ทำอย่างนี้แล้วจะไม่มีปัญหา นอกจากข้าพเจ้า จะได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ ที่ครองราชย์นานที่สุดในโลกถึง70 ปีแล้ว กินเนสบุ๊ก จะต้องทำสถิติใหม่ คือเป็นกษัตริย์ที่มีคนถวายอาลัย นานที่สุดในโลก อาจจะมากกว่า70 ปี ประเทศไทยก็จะเป็นประเทศ ที่มีการจัดถวายอาลัย นานที่สุดในโลก อีกตำแหน่งหนึ่ง ก็ขอขอบใจ และขอให้ทุกท่าน จงภูมิใจ ในสถิติใหม่นี้ ขอขอบใจมากๆสวัสดี
ครับ
ครับ
แล้วคิดยังไงครับ
มาถึงประเด็นเรื่อง
ประเด็นเรื่องอะไร
ในหลวงต้องการล้มพระบรมเอาพระเทพขึ้น
การเอาพระบรมขึ้นหรือเอาพระเทพขึ้นหรือว่าอะไรยังไง
สั่งเสียองคมนตรีอะไรอย่างเงี้ยคิดยังไงครับ
ช่วงนี้ในกระบวนของฝั่งแดงทางฝ่ายนี่เองก็มีความ
ข่าวพวกเนี้ย
คือ
ไม่ตรงกันเห็นไม่ตรงกันรวมถึงทั้ง
ประเด็นนี้ผมไม่รู้จะเถียงไปทำไม
ครับ
ไม่ตรงเถียงก็ได้ครับ
ไม่ต้องเถียงก็ได้เอาจุดยืนของอาจารย์คิดยังไง
คือ มึงล้มมันแล้วมึงก็เขียนเองไม่ต้องไปเถียงหรอกมันไม่มี กูถามมึงเวลามันยึดอำนาจมันถามเลยมึงไหม มันก็อ้างนู่นอ้างนี่มันทำได้ทุกเรื่องแล้วครับแล้วแต่มันจะอ้าง
อืม
ยึดอำนาจเห็นไหมบ้านเมืองสงบเรียบร้อย คำว่าเพื่อความเหมาะสมมันย้ายข้าราชการ เป็นร้อยครั้งใช่ไหมจอม มาตรา44แม่งย้ายทั้งย้ายทีหนึ่งนะบางทีทุกจังหวัดแม่งย้ายนะ ย้ายเป็นร้อยคนเนี่ย มันใช้อำนาจเผด็จการซึ่งเยอะที่สุด อ้างคำเดียวครับความเหมาะสมบางทีไม่อ้างเลย มาตรา44มันทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะครับมันอยู่ที่ว่า เขาจะทำไงเขาคุยกันเองแต่เขามีความเนียนเขาจะไม่ทะเลาะกัน
อืม
เขาจะแสดงอาการนิ่ง อย่างสมมติว่าเขาประกาศไปแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่า ปกติโดย common sense นะ มันไม่มีหรอกที่จะมีผู้สำเร็จราชการขณะที่รัชทายาทเนี่ย
อืม
อายุต้อง64ไม่มีครับ ขนาดอายุ15ยังได้เป็นเลยนะ สมัยรัชกาลที่5ของราชอายุ 15
ครับ อาจารย์สมศักดิ์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าในรัชกาลก่อนๆเมื่อสวรรคตไปไม่กี่ชั่วโมงก็ ขึ้นคนใหม่ก็ขึ้นแล้วคือผู้สำเร็จอะมีก็จริงแต่ว่ามีแค่ไม่กี่ชั่วโมงมีแบบเป็นพิธี
เขาจะตั้ ง เขาจะตั้งไม่ตั้งเรื่องของเขาเราอย่าไปคิด
อ่า ครับ
คือพวกนี้เป็นเผด็จการคุณไปคิดแทนมันคุณไปอ้างไอ้สิ่งที่คุณอ้างคือเผด็จการครับกฎมณเฑียรบาลก็ระบอบเผด็จการมันตั้งรัชกาลที่6นู่นกฎมณเฑียรบาล
ครับ
คุณอ้างนู่นรัฐธรรมนูญคุณอ้างก็รัฐธรรมนูญเผด็จการอีก
อืม
คุณไปอ้างทำไมผมไม่เข้าใจอ้าง
คือเราไม่ควรจะไปสนับสนุนกฎมณเฑียรบาลใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมครับคือใครจะทำอะไรช่างแม่ง
มันไม่ต้องมีแล้วคือขอโทษนะครับผู้ภาษาชาวบ้านมันเหี้ยขนาดนี้มาเถียงว่าใครจะเป็นไม่เป็นมันไม่ต้องมีแล้ว มีแล้วมันไม่ช่วยอะไรหรอก ถึงมันมีนะมันก็ต้องอยู่ในกรอบของมัน มันคงไม่ยอมให้มีแล้วไปทำลายมันจริงไหม ไม่ว่าใครจะเป็นพระเทพ หรือว่า เสี่ยโอหรือใครเป็นหรือใครเป็นผู้สำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยนะ มันต้องรักษาระบอบนี้ไว้
ครับ
มันไม่ยอมให้จมละมันไม่ทะเลาะกับแต่พวกเราหรอกเพราะนั้นยังไงก็แล้วแต่มันรักษาความเนียนครับ ขนาด บางคนเชื่อว่าเสี่ยโดนวิ่งราว กลางวันแสกๆเลยนะโดนวิ่งราวตำแหน่งนะ มันก็ยังบอกว่า ยังทำใจไม่ได้พ่อตายฮะคุณดูหน้าดิมันเสียใจไม่รู้เสียใจเรื่องอะไร มันก็ยังเนียนอยู่